เมื่อ7 วันที่แล้วคุณยายได้เอาไข่นะคะ มาผสมน้ำทำปุ๋ยสดรดโคนต้นองุ่นต้นนี้ค่ะ และวันนั้นคุณยายก็ ถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ใบไม้ ใบองุ่นในวันนั้นเหลืองมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่มียอดนะคะ วันนี้คุณยาย มาทำคลิปนะคะ รายงานผล หลังจากที่เอาปุ๋ยสดมารดโคนต้นองุ่นแล้ว คุณยายบอกว่าอีก7 วันคุณยายจะมาติดตามผลนะคะ วันนี้จะมา ให้ดูว่า องุ่นซึ่งยอดไม่มีนะคะ ตอนนี้แตกยอดแล้วก็เป็นมันเลยค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ อันนี้คือยอดขึ้นใหม่นะคะ เห็นไหมคะว่ายอดจะเป็นมันเลยค่ะ ยอดองุ่นขึ้นใหม่เยอะเลยนะคะ ที่แตกแล้วก็เป็นตาออกมานะคะ เป็นตาออกตามกิ่งนี้เลยค่ะ นี่ก็คือยอดใหม่นะคะ วันนั้นไม่มียอดค่ะ นะยอดนี้แห้ง สังเกตนะคะ เห็นไหมคะ ยอดใหม่นี้จะแตกเป็นมันเลยค่ะ เป็นยอดใหม่ออกมาสวยเลยค่ะนะ สังเกตว่ายอดที่มันแห้งๆอยู่ ก็จะกลายเป็น เขียวชอุ่มขึ้นเลยค่ะ เขียวแล้วยอดที่ออกใหม่นี้จะมีมันวาวเลยค่ะ เห็นไหมคะ มียอดแตกออกเยอะเลย นะคะ เห็นไหม ตอนนั้นไม่มียอดนะคะ ที่คุณยายทำให้ดู คุณยายถึงบอกว่า พอเขาโดนปุ๋ยสดเนี่ยรด ยอดเขาจะแตกออกแล้วก็จะเป็นมันวาวเลยเห็นไหมคะ เขาจะมีความมันเนี่ย อันนี้คือยอดใหม่ทั้งนั้นเลยค่ะ วันนั้นไม่มียอดวันนั้นจะแห้งจะ แทบจะกรอบเลยค่ะ ใบไม่ได้รับการดูแล เห็นไหมคะ ยอดนั้นก็แตกขึ้น นะแตกใหม่ภายใน7 วันนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ไม่เชิงว่าไม่มียอดนะคะ ยอดเดิมมันก็มี แต่ว่ามันเป็นยอดที่แคระแกรนนะคะ คุณยายก็เลยบอกว่าคอยดูยอดใหม่นะ พอเขาแตกยอดใหม่นี่ยอดเขาจะสด นะ จะมีความฉ่ำความสดแล้วก็ จะออกเป็นมันๆนะคะ ออกมันวาวเลยค่ะ แล้วก็จะออกเป็นสี ออกจะแดงระเรื่อหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ วันนั้นไม่มี นะยอดไม่ได้สวยแบบนี้ สังเกตนะคะยอดขึ้นเยอะเลยค่ะแล้วก็นอกจากยอดซึ่งเขาต่อจากยอดเดิมซึ่งแคระแกรนเนี่ยอยู่แล้วนะคะ เขาก็จะ มีแตกออกตามตุ่มนะคะตามปุ่มเนี่ยพร้อมที่จะปลิยอดออกมาใหม่เห็นไหมคะงามมากเลยค่ะอันนี้คือยอดใหม่ค่ะ เนี่ยสังเกตว่า หลังจากที่ได้รับปุ๋ยสดแล้วเนี่ย ที่คุณยายบอกว่าใบซึ่งเขา เป็นแกลนแกลนอยู่นะคะเป็นสีเหลืองซีดๆกรอบๆนะคะเขาก็จะออกเป็นมันวาวที่คุณยายบอกว่า ทันทีภายใน7 วันเนี่ยพอเขาได้รับปุ๋ยสดนะคะจากไข่สดเนี่ยเขาจะออกเป็นมันวาวเลยเห็นไหมคะอันนี้คือมีความมันที่ใบ เหมือนคุณยายบอกไหมคะนะแต่ละยอดที่ เขาได้รับปุ๋ยแล้วเขาจะมีความมันวาวเลยค่ะ อันนี้ก็คือ ยอดซึ่งเขาได้รับปุ๋ยแล้วนะคะเนี่ยเขาจะแตกไปอย่างรวดเร็วเลยค่ะ เขาจะต่อออกไปอีกเห็นไหมคะ ความมันวาวของเขา เห็นไหมคะชัดเจนเลยค่ะ แล้วสีสันของมือเขาเนี่ยนะคะหนวดเขาเนี่ย สังเกตนะ สีสันนอกจากความมันวาวแล้วหนวดเขาก็จะ แข็งแรงนะคะมีความอวบขึ้น เนี่ยพวกนี้มันวาวเลยค่ะ เนี่ยที่คุณยายบอกว่าปุ๋ยสด ที่คุณยายทำ ขึ้นมาแล้วก็มานำเสนอนะคะที่เป็นปุ๋ยสดเนี่ย คุณยายบอกว่ามันได้ผล คุณยายเคยรดต้นองุ่นที่บ้านมาแล้ว เนี่ยสังเกตยอดนี้วันนั้นนี่ แห้งเลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ กำลังออก แตกเขาเรียกว่าแข็งแรงขึ้น อันไหนที่มันแห้งกรอบๆเขาก็จะใช้เวลา อาจจะเป็น8 วันถึง10 วัน พวกที่เป็นยอดอยู่แล้วพวกนั้นเขาก็จะเปลี่ยนสีจากสี ด้านๆ ใบสีด้านๆใบเขาก็จะมีความมันวาวขึ้น เห็นไหมคะมันวาวเลย เหมือนคุณยายบอกไหมคะ อันนี้ก็คือมานำเสนอให้ เพื่อนๆได้ดูนะคะว่าหลังจากใส่ปุ๋ยสดแล้วที่คุณยายลงคลิปเมื่อ7 วันที่แล้วนะคะ ไปติดตามย้อนคืนไปดู7 วันได้เลยค่ะ ว่าคุณยายทำปุ๋ยสดด้วยไข่สดอย่างไรทำไม่ยากค่ะ ไม่ถึงครึ่งนาทีทำแล้วก็รด แล้วคุณยายก็บอกว่าคอยติดตามผลนะ เดี๋ยวใบมันจะมันวาวขึ้นเลย แล้วก็ใบก็จะอวบนะคะ มีความอวบแล้วก็สดขึ้น อันนี้ก็มานำเสนอให้ดูนะคะ ไม่เป็นอันตรายนะคะ เพราะว่าคุณยายเคยทำมาแล้วเมื่อหลายปี ทำคราวใดก็องุ่นนี่สวยงามมากเลยค่ะ คุณยายก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เอามาให้ดูกัน สวัสดีค่ะ